เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับที่เกิดฝนตกหนักนะครับติดต่อกัน นานหลายวันหลายสัปดาห์นะครับหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำที่กัดเซาะถนนนะครับเช่นที่ชุมชนริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวที่นี่ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำในบึงที่กัดเซาะถนนคอนกรีตจนทรุดตัวนะครับซึ่งชาวบ้านก็หวั่นว่าจะเกิดอันตรายก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแก้ไขเป็นการด่วนด้วยนะครับ ทีมข่าว Hit News ลงพื้นที่ไปยังชุมชนริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวกรณีที่ชาวบ้านแจ้งมาว่า ถนนลาดยางที่ใช้ในการสัญจรไปมาบริเวณหมู่บ้านเกิดการทรุดตัวทำให้พื้นถนนแตกอันเนื่องมาจากถูกน้ำในบึงรับน้ำโครงการแก้มลิงกัดเซาะ นายจางพรมาศประธานชุมชนกล่าวว่าถนนลาดยางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างชุมชนริมคลองหลอแหลกับชุมชนหมู่สามและยังเป็นทางออกสู่ถนนสายหลักอีกด้วยถึงแม้ว่าสภาพส่วนใหญ่ของถนนจะยังคงสภาพดี แต่ในส่วนของดินที่อยู่ด้านล่างนั้นได้ถูกน้ำในบึงกัดเซาะจนเป็นโพรงใต้ถนนเป็นเหตุให้พื้นถนนทรุดตัวและถนนแตกเป็นทางรวมไปถึงต้นไม้ที่อยู่บริเวณริมบึงก็ทรุดตัวลงมาตามสภาพพื้นดินด้วย ในช่วงลอยกระทงในปีที่ผ่านมาก็มีรถยนต์ของชาวบ้าน ตกหลุมและตกลงไปในบึงจึงแจ้งให้กับทางสำนักงานเขตคันนายาวให้เข้ามาปรับปรุงถนนคอนกรีตหรือทำกำแพงกั้นน้ำแต่เจ้าหน้าที่ ก็ทำเพียงแค่นำไม้มากั้นเป็นราวไว้แทน ถ้าหากพื้นถนนยังคงสภาพเป็นอยู่อย่างนี้ตนเกรงว่าน้ำจากบึงจะกัดเซาะพื้นถนนมากกว่านี้จนสัญจรไปมาไม่ได้และอาจเกิดอุบัติเหตุกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ในเมื่อถนนพังไปแล้วนะมันก็ทำให้แคบการสัญจรมันก็ยังเลี่ยงกันลำบากนะ
ค่ะ ในส่วนนี้เขาเอ่อถนนนี่ถูกน้ำกัดเซาะมานานหรือยังคะพี่
ประมาณ นี่ปีที่สองแล้วนี่ครับสองปีแล้ว
อืม แล้วเราได้แจ้งไปยังหน่วยงานเขตหรือ
แจ้งแล้วครับ เขาก็ได้มามากั้นให้
เอาไม้มากั้นให้แล้ว
กั้นให้กลัวรถจะหล่นไปอีกเพราะว่ามีมีมอเตอร์ไซค์หล่นไปแล้วก็ ขอวิงวอนนักเขตเลยนะ
ค่ะ
ช่วยมาซ่อมแซมให้หน่อยเพราะมัน การสัญจรไปมาลำบากขึ้นมันถนนมันแคบลงแคบลง
ค่ะ
ครับอย่าให้ให้ทำให้ไวๆหน่อยก็ดีเพราะตอนนี้มัน นักเรียนเอ่ย
ค่ะ
คนทำงานในนิคมเอ่ยต้องใช้ถนนเส้นนี้ไง
ค่ะ